ไอ้สวัสดีทุกคนสวัสดี สวัสดีครับทุกคน มีใครอยู่ไหม ตอนนี้มีใครอยู่ไหมทุกคนมีใครอยู่ไหม มา เข้ามามีคนอยู่ไหม เดี๋ยวเก็บเก็บของกัน ภารกิจไม่ค่อยได้เก็บนะลืมนะส่วนใหญ่ลืมไม่ได้เก็บนะ มาใครเล่นมาเลย เข้าเลยห้องมา เขาเล่นมาเลย บอกบอกเลขห้องไม่ไม่ได้บอกเลขห้อง <laughs> บางทีก็ลืมเหมือนกันนะครับทุกคน สาม มาเร็ว เข้ามาสี่ ห้ายังไม่มีใครเข้ามาเลย หก ยังไม่มี มีไหมไม่มีใครเล่นเลยเหรอวันนี้ ยังไม่กลับจากโรงเรียนหรอ แสดงว่าผมมาเร็วไปเหรอ ก็ว่ามาช้าแล้วนะ ก็นี่ก็มาช้าแล้วอ่ะ <coughs> ยังไม่มีใครกลับจากโรงเรียนหรอ เอ๊ะ เอ๊ะ โอเค งั้น ไปหาเอาข้างหน้าแล้วกันนะทุกคน สงสัยยังไม่มีใครกลับ ไปหาเอาข้างหน้าก่อน ไปหาเอาข้างหน้านะ
Oh no, not this place again.
มาแล้ว มีบอทปะ สวัสดีครับ คงแบกเราด้วยนะ เพื่อนเพื่อนแบกเราด้วยนะเพื่อน โอ้ มีทั้งคงมีทั้งบอท ว่าเหมือนบอทจะเยอะกว่าคน บอทน่าจะเยอะกว่าคนนะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
What a view! I wish I could freeze time!
ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว้
สวัสดีครับ โอ้ คนเพียบเลย
ได้ปืนแล้ว ตามมา ขอกระสุนหน่อย ขอยาหน่อย
อันหนึ่ง อุ้ย เพื่อน สวย อีกตัวหนึ่งเพื่อนอีกตัวหนึ่งยิงก่อนยิงก่อนค่อยชุบก็ได้นะยิงก่อนนะ ยิงก่อนเพื่อนยิงก่อนค่อยชุบไม่ทันแล้วเพื่อน สู้ๆเพื่อน
What a view!
ขอบคุณครับ
I wish I could freeze time!
แก้แค้นมันได้ไหมเนี่ย อยากไปแก้แค้นจังเลย เพื่อนช่วยเราด้วย เพื่อนมันอยู่ตรงนี้ช่วยเราด้วยเพื่อน เพิ่งช่วยเราด้วย เราไม่มีปืนอ่ะ
ขอไอซ์วอลหน่อย
โอ้ยเกือบตายเราอ่ะ ยิงกูอีกแล้วกูยังไม่ทำอะไรมึงเลยยิงกูอีกแล้ว
Double kill.
ช่วยเพื่อนก่อน
ช่วยด้วย
โอเคกำลังไปเพื่อนมันอยู่ไหน ดาวเพื่อนมันดาวละ ให้มันตายแล้วไม่ใช่มันดาวมันตายแล้ว เดี๋ยวไปชุบเบอร์ซี่ก่อน ชุบเบอร์ซี่ก่อนนะ สวัสดีครับทุกคน ใจเย็นๆนะเพื่อนใครอยู่บนข้างบนนี้หรือเปล่า นั่นไงบอกแล้วมีคนอยู่ข้างบน มีคนอยู่ข้างบน อุ้ยวิ่งสวนเลยเหรอ นี่วิ่งสวนไปดิ
ช่วยด้วย
กำลังชื่อ ซื้อของฟรีก่อน ไป
Quadra kill.
ไป สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มีใครจะแบกผมปะเอ้ยเบอร์ซี่ เบอร์สี่เพิ่งเกิดมาจริงหรือเปล่า เบอร์สี่เพิ่งเกิด แล้วก็ดับไปอีกแล้ว เฮ้ยมีรถมา เกิดแล้วก็ดับไปอีกแล้วนะเบอร์สี่ ลองไปจุบไปสิคนเยอะไหมอ่ะข้างหน้าเนี่ย โอ้คนน่าคนน่าจะเยอะนะ
ช่วยด้วย
คนน่าจะเยอะ หรือป่ะ สีตายตรงไหนอ่ะ เอ๊ะ คนเยอะป่ะเบอร์สี่ตรงนี้คนเยอะป่ะ ถ้าเราเข้าไปเราจะตายป่ะ ถ้าเราเข้าไปชุบในตู้เราจะตายป่ะเนี่ย โอ้มันยิงอยู่ตรงเบอร์สี่ตายอ่ะ ตกใจเบอร์สี่อะ เฮ้ยมันเจ็บมากเบอร์สี่ มันเจ็บมากหลังเสาอ่ะอยู่หลังเสาอ่ะ มันอยู่มันเออไปเลยขับรถหนีไปเลยเบอร์สี่ขับรถหนีไป ขับรถหนีไปเบอร์สี่ขับรถหนีไป สวย มีมีตัวมาอีกแล้วระวังเบอร์สี่ ระวังเบอร์สี่ เบอร์สี่ระวัง เชี่ยเชี่ย เชี่ย เชี่ย เชี่ย
Unstoppable!
มันขึ้นไปบนหลังคา อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย เชี่ยนึกว่ามันขึ้นบนหลังคาพี่มันอยู่ตรงนี้ เบอร์สอง เบอร์สองสู้ๆ โอ้เบอร์สองตายแล้ว เบอร์หนึ่ง ความหวังของหมู่บ้านแล้วเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งโอ้ยเบอร์หนึ่งโหดจัดมีมีตัวข้างล่างอีกตัวนึงนะ มีตัวข้างล่างอีกตัวหนึ่งอ่ะ
Triple kill.
เอาว่ะเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งจัด เก็บไปสาม เก็บไปสาม
Quadra kill.
วงแมลงเหรอเบอร์หนึ่ง วงแมลงใช่ไหม สู้ๆเบอร์หนึ่งสู้ๆ สู้ๆนะ
What a view! I wish I could freeze time!
ใจเย็นๆนะ ขอไปเก็บปืนในตู้แป๊บ ขอเก็บปืนในตู้หน่อย ใจเย็นนะ
ช่วยด้วย
รู้แล้วรู้แล้วใจเย็นแป๊บเดี๋ยวเก็บปืนในตู้แป๊บเดียว วิคน
Team Wipeout.
พละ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 
พบศัตรูแล้ว
ตรงจับจับไม่มีอะไรเลย เพื่อนพบศัตรูแล้วตรงไหน ขอจับขอเจิบ ใช่ไหมครับ อุ้ย เบอร์หนึ่งร่วงชุบเบอร์หนึ่งก่อน ชุบเบอร์หนึ่งก่อน
อยากได้เงินซื้อไอเทม
โอเค เกิดแล้ว
ของอยู่นี่
มันต้องอยู่แถวเสาไฟฝั่งนู้นแน่เลย ขอดูวิถีกระสุนหน่อย ไหนวะ ไหนวะ อุ้ย หนึ่งโดนอีกแล้ว ใจเย็นนะ ใจเย็นนะเบอร์หนึ่งใจเย็นนะแข็งใจไว้เพื่อนแข็งใจไว้ เบอร์สองอย่าเพิ่งตาย แข็งใจไว้แข็งใจไว้ เฮ้ยมันอยู่บนหลังคาเหรอ ไอ้บ้านนี้มันอยู่บนหลังคาตัวหนึ่งระวังบนหลังคาเนี่ย หลังคาตู้ชุบเนี่ยระวังเด้อ อยู่บนหลังคาตู้ชุบตัวหนึ่ง มันมาจากไหนวะ ระวังระวังเบอร์หนึ่งมันอยู่บนหลังคาตู้ชุบระวังเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งระวังเบอร์หนึ่ง เอาอ่ะ โอ้เจอแล้ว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 อยู่ตรงไอ้ร้านค้าเนี่ย ในบ้านร้านค้ามันมาจากไหนอ่ะ มันมาจากไหนวะ ดาว มันมาจากทางไหนอ่ะ ตรงต้นไม้เหรอเพื่อน ดาว เดี๋ยวตัวเดียวเพื่อน
พบศัตรูแล้ว
ดาวหมดเดี๋ยวตัวเดียวแล้ว ตัวเดียวเพื่อนอยู่ไหนอยู่บนหลังหลังคาเพื่อนยิงตายไปแล้วเนี่ยว่ะ อีกตัวนึงอยู่ไหนอ่ะ เหลือตัวเดียวอ่ะ เหลือตัวเดียวแล้วเพื่อน อยู่ไหนวะตัวเดียวเองอ่ะ จะไปไหนได้วะตัวเดียวอ่ะ มอบจะมามอบเลยเฮ้ยนั่นไงเพื่อนอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้มอบซะ มอบมอบตัวซะเราอ่ะ อยู่ข้างใต้นี้แน่เลย มันต้องอยู่ข้างใต้นี้ เฮ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่เบอร์สองโดนยิงตายเลยเว้ย ไม่ใช่ยิงอีกเบอร์สองจากตรงไหนอ่ะ ยิงเบอร์สองจากตรงไหนวะ เฮ้ยมันยิงเบอร์หนึ่งด้วยเหรอ ไอ้เหี้ยมัน กูโดนแล้วกูโดนจากตรงไหนเนี่ย เฮ้ยกูโดนจากตรงไหนวะ ค่ะอ๋อเจอแล้วแม่งเอ้ยแอบโคตรเนียน เจอแล้ว หาไม่เจอ เฮ้ยเบอร์หนึ่งระวังข้างหน้าข้างหน้า เบอร์สี่ยิงมันดิเบอร์สี่เอื้อ เบอร์สี่หลังอ่ะ ข้างหลังข้างหน้า มาแล้ว มันชนะเฉยละมองหามันไม่เจอ บ้าเอ้ย หามันบดเจอแม่